สนับสนุนโดย Yamaha สิงห์ น้ำมันเครื่องยามาลู น้ำมันเอเนออส
The smell of water on the sidewalk and a breath of rain in my lungs. To meet you after this long time tells me I'm not that young. Not a word spoken from your lips or mine. You're like a dream I thought I left behind. I shouldn't sleep. I shouldn't wake up. I never meant to give it away. My heart escapes and I try to catch you when it wants to you. So here I stand inside.
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Speed Revs Your Heart by YAMAHA แล้วค่ะ ก็หลังจากที่เบรกที่แล้วเนาะ
ครับแล้วก็เมื่อกี้เราพูดคุยกันไปแล้วในเรื่องของ
ใช่
แนวคิดคอนเซปต์ระยะเวลาในการทำโจทย์ของการ
อือหือ
ส่งรถเข้าประกวด
ครับ
ตอนนี้เรามาดูของจริงดูรถละ
ครับ
โหสีสวยมาก
อย่างแรกที่ไม่พูดไม่ได้ในเรื่องของสีสันของรถคันนี้ครับ
ครับผมครับ
มันเป็นยังไงมาไงพี่เป็นสีนี้
ทำไมถึงเลือกสีนี้อะคะพี่เจมส์
ก็ Luxury เราก็มองว่า จะทำสีให้มันดู สว่างดูแบบหรูหราเราก็
อือหือ
อือฮึ
เลยใช้สีบอล
ค่ะ
ใส่เกล็ดเข้าไปเยอะให้มันดูเป็นประกาย
อืม นะมีเม็ดเนี่ย
ครับผม
อ๋อก็คือสีหลักเนี่ยจะเป็นสี
มีเม็ด
ครับ
บอล
ครับเพราะ
ครับ
แล้วก็มีแซม
สี บอลนี่คือตัวรถ standard จะไม่มีด้วยครับผม
อ๋อในรุ่นจริงๆโรงงานไม่มีสีนี้
ครับ ครับใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
เราก็เลย
ก็เลยทำสีให้
แล้วก็
ทำ
ดูแปลก
จะมีทำ
แล้วก็ใส่
แตกต่างออกไป
แซม
สีน้ำตาลกับลายสีทองเข้าไปให้มันตัด
บอลทอง
เพื่อให้มันเข้าดูหรูหรา
ดู luxury
มันก็เข้ากัน
ใช่ครับ
พอดีเลย
นะ
ครับ
ดูแล้วก็เข้ากันอย่างไม่น่าเชื่อ
นะ ได้ลงตัวเลย เพราะสีทองกับ
ครับ
นะคะ
สีน้ำตาลไปกันได้อยู่แล้ว
ครับ
ใช่
มาเราเริ่มจากข้างหน้าก่อนเลยที่สะดุดตาก่อนเลย
อ่ะมาดูของแต่งดีกว่า ที่บอกว่า
ครับ
เอาตรงหัวเนี้ยออกไปเลยก็ต้องมาดูตรง
ต้องเริ่มจากนี่เลยหน้าสุด
บางคนหน้าครับ
นี้
บังโคลนหน้า
หล่อเสริมไฟเบอร์ขึ้นมาใหม่ใส่เป็นโปรเจคเตอร์
ค่ะ
LED ครับ
เป็นไฟโปรเจคเตอร์ LED เข้าไป
ครับผม ครับ
อือหือ
เพราะว่าเดิมทีมไฟอยู่ข้างบน
ไฟอยู่บน
ไฟอยู่ข้างบน
คันนี้คือถอดหัวใส่เขาเรียก
ครับ
handlebar
handlebar ครับผม
แล้วก็เลยต้องย้ายไฟไปอยู่ที่บังโคลนหน้า
ครับครับครับปรับเปลี่ยนให้เพื่อความปรับ
อือหือ
look ให้การขับขี่ให้มันดูแบบ
อ่าฮะ
ไอ้นี่ขึ้น
ควบคุมง่ายขึ้น
อืม
ครับผม
นะครับอ่ะ
นะคะอ่ะพอจากตรงนี้
ในเจ้าไฟโปรเจคเตอร์ขึ้นไปแล้ว
โปรเจคเตอร์ครับผม
ไล่ขึ้นมา
แล้วก็ล้
นะฮะล้อ
อแม็ก
ล้อแบบนี้
ใช่
ตัวนี้เราจะเปลี่ยนใช้เป็นของ Yamaha ครับ
อือฮึ
ค่ะ
เป็นล้อของ Yamaha เป็นลายก้านถี่
ของโรงงานเลยใช่ไหม
ซึ่งถ้าสังเกตดูล้อเดิมจะเป็นลายแค่5ก้านครับ
อ๋อ
อ่าฮะ
ผมอันนี้เปลี่ยนเข้าไป
อ๋ออันนี้ก็เปลี่ยนใหม่
อ๋อ
ใช่ครับ
ด้วย
แล้วก็ยางขอบขาวเป็นของ
มี ยางขอบขาวเพิ่มความหรูหรา
ยางขอบขาว
Continental ใช่ครับ
เข้าไป luxury เข้าไป
ครับ
มีกันล้มด้วย
กันล้มครับ
โช้คอัพ
นี่
ผมครับโช้คอัพหน้าเปลี่ยนใหม่จานดิสแล้วก็ปั๊มเบรกครับผม
จานดิส ปั๊ม
ค่ะแต่ไม่ชอบยางนะเพราะยางไปใส่เป็นขอบขาวแล้วมันดูหรูหราขึ้นนะ
แล้ว ใช่
ครับ
พี่บอมจริง
ครับ
ดูคลาสสิกเลย
ๆดูคลาสสิกมาก
เถิบขึ้นมาถึงช่วงบน
อ่ะมาด้านบน
เป็นชุดแฮนด์บาร์
เมื่อกี้ที่เราบอก
อันนี้ใช้แฮนด์ของเฮอริเคนเป็นของญี่ปุ่นครับผม
อือหือ
อ๋อก็คือจะทำอย่างเงี้ยสำหรับถ้าเกิด
ครับ
Grand Filano
ครับ
ทั่วไปจะทำอย่างนี้ก็คือต้องถอดชุดไฟกับ
ถอดไฟออก
ชุดหัวออกว่างั้นเถอะ
ตรงหัวออก
ครับผมสามารถทำได้ก็คือแต่ว่า
มันกระสือแล้วถ้าหัวออกเงี้ย
<laughs> ถอดหัวตอนกลางคืนไม่ใช่
ถอดไฟออก <laughs> นะ
มันจะดูแตกต่างไปครับอย่าง
ถอดไฟด้านหน้าออก
อ่า
ที่บอกว่าตามคอนเซปต์คือเป็น
อือหือ
open เรา
อ่าฮะ
ค่ะ
ก็เลยต้องทำให้มันไม่เหมือนใครครับผมใช่ครับ
ไม่เหมือนใครเข้าไป
อืม
แต่ก็ดูลงตัวนะ
ก็มี ชุดแต่ดูลงตัวนะ
ครับผม
แล้วก็ม
ดูแบบว่า
ี
เสริมด้วยเกเป็นดิจิตอลกับเราวัดโวลต์ครับผม
ตามด้วย อ๋อ
อือหือเพราะว่าจริงๆของเก่าเนี่ยเขาจะมีบอก
มีเกวัดเพิ่มเติมเข้าไป
เขาจะรวม
อยู่ที่
มันรวมอยู่ในชุดหัว
อยู่ในเรือนไมล์เลยครับผม
อือหือ
ใช่ไหมเรือนใหม่
อยู่ในไฟหน้า
ตรงชุดหัว
เรา
แล้ว
แต่พอตรงนี้ออกไปก็เลย
ก็เลยแยกออกมา
ครับ
ต้องมาเพิ่มตรงนี้
แล้วก็เพิ่มเป็นกระจก มีเนียม CNC แล้วก็ของแต่งของทาง Yamaha ก็จะมีปลอกมือ
อือหือ
CNC เป็นมือเบรกซ้ายขวา
อ๋ออันนี้คือของแต่งของยามาฮ่า
ครับอันนี้
ของโรงงานเลย
ครับผมอันนี้คือลูกค้าสามารถซื้อได้เลย
ครับ
กับใส่กับรถ
อ๋อ
standard ได้เลย
มีสีนี้อยู่แล้วเลย
ครับมีหลายสีครับผม
ของแต่งโรงงานมีหลายสี
ค่ะ
แล้วก็ชิวอันนี้เราสร้างขึ้นมาใหม่
จะเป็นงาน CNC ด้วย
อือหือ
แต่ว่าเราใช้ขาที่เขาทำท้องตลาดมีขายครับผม
อ่าฮะ
มาปรับเปลี่ยน
ตัวแผ่น
ก็มา
ขึ้นไป
ชิล
ปรับเปลี่ยนเอา
สร้างขึ้นมาแต่ตัวนี้ใช้ขาที่ก็มีขายในท้องตลาด
คือตัวนี้มีอยู่แล้วแล้วก็มาทำตัวนี้
ใช่ครับใช่ครับ
มา
ครับ
ให้เข้ากัน
ดัดแปลงนิดหน่อยให้มันเข้ารูปกับชิลที่เรา
ครับ
อือหือ
ออกแบบ
ครับแล้วก็ใส่พวกอุปกรณ์เพื่อความนาฬิกาเป็นงาน
มีนาฬิกาด้วยนะ
นี่อ้างว่าเลทไม่ได้เลยนะเนี่ย
CNC เหมือนกัน
ใช่ไหม
นาฬิกาอยู่ที่รถแบบเนี้ย
มีเวลา
นาฬิกา
มีเวลา
ครับ
ก็ดูเพิ่มความ luxury เข้าไปนะดูหรูดี
ครับ
นะ
ครับผม
นะ
เอามาดูตรงด้านในบ้างตรง
ส่วนต่อ
พอเป็นคานพักเท้านะครับตัว
นี้
อ่าฮะ
นี้เป็นอลูมิเนียมครับพับได้นะครับสามารถ
อือฮึ
พับเก็บได้
พับได้
อ๋อ
เพื่อเวลาเราขับทางไกลเราเพิ่มความสะดวกสบายคือ
เห
ไม่เมื่อยครับผม
ยียดขาได้ว่างั้นเถอะ
อ๋อเหยียดขาได
ครับผม ครับ
จากเดิมทีนั่งอยู่อย่างนี้เราเหยียดขาออกมาได้
้
ครับครับ
ออกกำลังกายได้
เมื่อย
แล้วก็
ในตัวยืดเส้นยืดสายไม่ต้องพัก
เมื่อย
ที่แขวนของก็เป็นอ
รถ
c เซสซอรี่ของทาง Yamaha
ของโรงงานอยู่แล้ว
อือหือเป็นสี
ครับผม
นะครับสีทองเข้าคอนเซ็ปต์พอดี
ทอง ตัวนี้ก็
ครับผม
ฝาปิดน้ำมัน
แล้วก็ส่วนเบาะนี่คือขับคนเดียว เรา
เบาะเดียวเบาะเดียว
เบาะเดี่ยวซิงเกิลคือเราทำเสริมไฟเบอร์ขึ้นมา
ครับ นี่เป็นงานไฟเบอร์ขึ้นมาเพราะของเดิมจะเป็นเบาะ
ครับไฟเบอร์หล่อครับ
อ๋อจะเป็น
ยาว
ครับผม
เบาะยาวไปพอเป็นเบาะเดี๋ยวตรงนี้ก็เติมขึ้นมาให้เต็ม
ครับผม แล้วก็
เอาขอหมวกออกนิดนึงพี่ เราได้เห็นตรงนี้ก็เป็นทำเป็น
ใส่เป็นตะแกรงครับ
ตะแกรง
เราสามารถถ้าเราเดินทางออกทริปเล็กๆหรือว่าต่างจังหวัดเราสามารถวางกระเป๋าคาดได้ครับผม
อืม อืมแล้วก็คาดได้
จริงๆขึ้นไปนั่งได้ไหมพี่
ใส่สัมภาระ ก็โอเคนะแต่ว่า
ถ้าน้ำหนักไม่เยอะผมไม่
น้ำหนักพี่
มันเบาอะไร
ได้แน่แต่
<laughs> ของ
อย่างนี้
คนอื่นแหละได้
ผมนี่ยัง ไม่ได้ครับผม
ตัวเบาๆมาได้เด็ก
ครับผม
แต่จริงๆแล้วถ้าเผื่อว่าคนที่แบบว่าอาจจะไม่ได้โสด
เลย
แล้วอยากแต่งแบบนี้ไม่เป็นไรให้นั่งข้างหน้าไง
อืม นั่งข้างหน้า
ดูอบอุ่น
ใช่ไหม
<laughs> แบบนั้นได้
อันนี้จริงๆมันได้ประโยชน์เอาไว้ใส่วางของสัมภาระอะไรได้
วางของได้ครับครับ
วางได้ด้วย
แล้วก็คือเป็นแนวคือเราดูอย่างที่บอกครับไม่ให้เหมือนใครครับผมเพราะว่า
อืม อ่า
อือฮึ
บางคนก็จะมาเบาะเต็มแล้วก็เสริมตะแกรงอีกทีหนึ่ง
อืม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็
ครับ
ต่อส่วนต่อไป
ตรงนี้
โครง
โครง
กันชนอันนี้ครับรู้เขาเรียกหลายอย่างตะแกรงกาดข้างแล้วแต่ครับผม
กาดบ้างล่ะ กาดข้างก็แล้วแต่
จะมีตั้งแต่ด้านหน้าแล้วก็ด้านท้าย
ตั้งแต่บางโคนหน้ามาละ
ครับผม
ต่อเนื่องกัน
อันนี้คือเราเป็นของ accessory ของ Yamaha เหมือนกันแต่เราเสริม ลวดลายขึ้นไปใหม่
เพิ่มเติมขึ้นไป
อ๋อเพิ่ม
เพิ่มเติมขึ้นไป
เราเอามา
ลายขึ้นมา
adapt ใหม่ปุ๊บ
ครับผม ครับ
มีตรงนี้เข้ามา
แต่จริงๆแล้วเดิมๆก็คือเป็นอ
ครับ
c เซสซอรี่จากทางด้านของยามา
เป็นเส้น เป็นเส้นตรงๆธรรมดาของโรงงานเหมือน
จากทาง Yamaha ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้มาเพิ่ม
ตรงบางโคนหน้า
เป็นงานสแตนเลสนะครับไม่เป็นสนิมครับพัก
สแตนเลส
อืม
เท้า
พักเท้าแต่ง
เป็นของแต่งจากทาง Yamaha เหมือนกันเป็นงาน
อือหือ
อ่าฮะ
CNC ครับผม
ค่ะ
แล้วก็คิ้วครอบไฟเลี้ยวหน้าหลัง
คือตัวครอบไฟเลี้ยวหน้าหลัง
ครับ อันนี้ก็จะเป็นโครเมียมเพื่อความ
นะฮะ
ค่ะ
หรูหราเข้าไปครับ
ครับ
ท่อไอเสียนะครับ
อ่า
อันนี้เป็นทรง ของ Evo นะครับ Evo Racing
เขามีขายในท้องตลาดอยู่แล้ว
เสียง ไม่ดังเกินที่ทางกฎหมาย
ก็คือถูกกฎหมายล่ะขับไป
ครับผมครับ
เสียง
แล้ว
ครับ
ไม่โดนจับอย่างเงี้ย
ไม่โดนแน่นอน
ครับครับ
ไม่เกินกฎหมายกำหนด
นะคะฝั่งนี้นะคะ
ครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะมีเป็นมือลิงอลูมิเนียมแล้วก็โช้คหลังเป็นแก๊สของ YS ครับ
อ๋อ
เป็น
อืม
โช้ค
กระปุกซับ
ไว้
YS นะฮะ
แท้งครับผมสั่งทำพิเศษนะครับเป็นกระบอก cover โครเมียมครับผม
ครับ เพราะว่าโช้ค YS เป็นงาน
อ๋อ
custom ได้อยู่แล้วสั่งได้อยู่แล้วถ้าจอง
ครับครับใช่ครับใช่ครับ
โอ้จริงๆแล้วต้องบอกว่ารถคันนี้เนี่ยใช้ของแต่งจากโรงงานยามาฮ่าเยอะมากนะ
เยอะ
ครับผสมกับทางของทาง
คุณบอม
กับ
ข้างนอกกับทางร้านเข้าไปครับผม
ของทางร้านด้วย
แล้วมีการเอาของโรงงานมาปรับปรุงเพิ่มเติมเนี่ยอย่าง
มีครับ
มาแบบตกแต่งเพิ่มเติมคือแบบอ่ะโอเคใช้ อะไรของโรงงานนี่แหละ
ครับ
ครับ
ใช้ตัวแต่งของโรงงานนี่แหละแต่ว่าต้องการไม่ให้เหมือนใครอ่ะให้มันมีความแตกต่างขึ้นอีกก็มีการมาทำเพิ่ม
ครับ คือของเข้ามามันสวยอยู่แล้วเราก็เลยมาปรับเพิ่มเข้าไป
อ่าฮะ
เดิมสวยอยู่แล้วแต่ว่าก็มาตกแต่งเพิ่มให้สวยงามมากกว่าเดิมนั่นเองนะคะ
ครับ ครับผมครับ
ก็ดู
งั้นเดี๋ยวมาถามนิดนึงแล้วกันว่า
ลงตัว
ครับ
ส่วนไหนที่เป็นหลักๆเลยที่เป็นของยามาฮ่าเพราะว่าอย่างที่บอกว่ากติกาการตัดสินของทางคณะ
เขามีโจทย์
ครับ
กรรมการเนี่ยเขามีโจทย์
อยู่ในโจทย์
มีโจทย์
อยู่ด้วยว่าจะต้องมีของแต่งของทางยามาฮ่า
ครับ ครับ
แต่โรงงานด้วยฟรี
ด้วย อือหือ
ครับ
สไตล์แต่ยังคงความเป็น Grand Filano แล้วก็มีอุปกรณ์ตกแต่งที่มาจากโรงงานด้วย
ฟีลาโน ครับผม
ขอแบบเด่นๆเลยตัวไหนบ้างคะที่เป็นของแต่ง
อันไหนที่คนที่ใช้ Grand Filano ทั่วไป
ครับ
ไปสามารถหาซื้อมาใส่ได้
เอาใกล้ๆเลยนะครับปลอกมือครับผม
ปลอกมือของโรงงาน
อือหือ
มือเบรกซ้าย
มือเบรก
ค่ะ
ขวา
งาน CNC
ครับผมแล้วก็ เป็น
อ๋อชุดโครง
โครงเหล็กโครงเหล็ก
อ๋อตัวโครงเนี่ยรอบกาดรอบคันแต่ว่างั้นเถอะ
ครับ ครับ
อือ
บางคนก็เรียก
แล้วก็
หือ
โครงเหล็กบางคนก็เรียกกาด
กันชนหน้าครับผม
ค่ะ
บางโคน
แล้ว
ตัวโครเมียมครอบไฟใช่ไหมพี่หน้าหลัง
ใช่ครับใช่ครับคิ้วไฟเลี้ยวหน้าหลัง
อือหือ
ครับ แล้วก็ครอบปิดแข้ง
ค่ะ
เป็นอลูมิเนียม
ครอบปิดแท้ง
ตะขอแขวนของครับ
อือหือ
เขาให้ใส่เขาบังคับใส่แค่5ชิ้นแต่ผมใส่เพิ่มเข้าไป
พักเท้า ใส่เพียบเลยแต่มันก็ลงตัว
ใส่เกินน่ะ
ครับผม
มันก็
<laughs> แต่มันก็
ครับครับ
ลงดู
ลงตัวนะดูลงตัวหมดเลยใช
แล้วสีมันได้ไงมันเข้า
ครับผม
่
คอนเซ็ปต์พี่ไปดีเพราะงานพวกนี้จะมีเป็นสีทองที่มัน
อือ
ครับสี
ดูแล้ว
หือ
ทอง
luxury มาก
ครับครับ
คือเลยทำให้เห็นเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยจากที่เป็น Grand Filano ที่เป็นแบบเดิมๆอยู่แล้วเนี่ยแล้วมาเพิ่มของแต่งที่เป็นจากทางด้านของ
ครับ
Yamaha ของโรงงาน Yamaha อย่างเดียวเนี่ยก็โอ้โหแต่งจนไม่รู้จะแบบ
หมวกกันน็อกก็ยังใช้
ยังไงแล้วเยอะ
หมวกกันน็อก
เป็นของ
มาก
ยามาฮ่า
ยามาฮ่าหาซื้อได้เลยครับอันนี้
ค่ะ
นะ
<laughs> สวย
คือที่เราพูด
นี่
สวย
เราเน้นของแต่งเนี่ยสำหรับคุณผู้ชมที่ดูอยู่ใครที่ใช้ Grand Filano อยู่
ครับ
อยากจะตกแต่งเพิ่มเติมของพวกนี้เป็นของจากโรงงานเพราะฉะนั้นมาตรฐานแน่นอน
ครับ ครับผมได้
ใช
คุณภาพมาตรฐาน
่
มาตรฐานคุณภาพ
นะแล้วก็ซื้อได้
คือหาซื้อได้เลยใช่
ที่ช็อปยามาฮ่าได้เลย นะครับ
ครับผม
นะคะก็สะดวกมากขึ้นอือหือ
ที่ฝากไปถึงน้องๆที่ใช้รถมอเตอร์ไซค์หน่อย
ก็อยากจะฝากน้องๆว่า เราแต่งสวยดีกว่าแต่งซิ่ง
อือหือ
คือสวยนี่คือเราขับขี่คนมองคนเท่ไม่ว่าอะไรเราครับผมถูกกฎหมายด้วยครับ
อือหือ
แต่ซิ่งไป
นะคะ
เจอเจ้า
นี่เขาก็ว่าเหมือนกันแต่ว่าเป็นอีกภาษาหนึ่ง
ครับ ครับ <laughs> ครับแต่งสวยดี
ว่าตามหลังมาเลย นะ
อีกแบบหนึ่ง
กว่าครับสวยสวยได้สวยได้หลายแบบมีหลายคอนเซปต์ที่ต้องการครับ
ค่ะ อือหือ
อยากจะทำได้หลายแนวครับผม
จะซิ่งก็อย่าไปซิ่งกันบนท้องถนน
ก็
ครับครับ
เขามีเปิดให้แข่งขันกันเป็นเรื่องเป็นราว
ในสนามครับผม
ใช
ถ้าอยากจะ
ครับ
่
ซิ่งไม่ว่ากันจะห้ามกันไม่ได้เรื่องนี้
ครับ ครับ
นี่
ครับ
แต่ถ้าอยากแต่งสวยงามเนี่ยแต่งที่ไหนก็ได้
โครงการดีๆของยามาฮ่าเขาก็มี อือ
ครับครับ
แต่ที่นี่ที่ร้านนี้ฝากไว้นิดนึงพี่สำหรับใครที่สนใจคือสมมติว่า
หือ
ผมมีรุ่นนี้อยู่
ครับ
ผมจะเอาแบบนี้เลย
อยากแต่งแบบนี้เลย
ครับ
ทำยังไงพี่มาหาพี่ที่
มาหาผมได้
ฝากร้านนิดนึงร้านอยู่ตั้งอยู่ตรงไหนยังไงชื่อร้าน
ได้ครับ ของผมรวมเจริญอะไหล่ RJ Racing อยู่แม่กลองนะครับสมุทรสงครามหรืออัมพวาครับผม
มีเบอร์โทรติดต่อหรือมีเว็บไซต์มีอะไร
เบอร์
Facebook
Facebook มีครับสุพรชัยแสงอรุณครับผมครับแล้วก็
เป็นชื่อ
ชื่อ SUPORNCHAI SANGARUN ครับ
เดี๋ยวขึ้นให้หน้าจอเป็น
เดี๋ยวเราขึ้นด้าน
ครับผม
ชื่อสุอะไรนะ
ล่างให้
สุพรชัย
สุพรชัย
สุพร
ครับเป็นภาษา
นั่นเอง
ชัยนะคะ
อังกฤษครับ
Facebook นะครับเข้าไป
ครับ
พูดคุยกันก่อนจะมาร้านหรือมาร้านไม่ถูกเข้าไป
ครับครับ เบอร์โทรก็มี
เราสอบถามก็ได้
034770271 นะครับ แล้วก็ 0818605589
นี่เพราะฉะนั้นก็
ใครสนใจก็
เจี๊ยบครับ
มาได้เลย
ติดต่อเข้ามาได้เลย
ครับผม
พี่เจี๊ยบ
นะคะ
ครับ
พี่เจี๊ยบนั่นเอง
ครับ
รวมเจริญ
รวมเจริญอะไร
อะไร
อะไหล่นะ
ครับผม
นะคะ
ครับ สุดท้ายต้องขอบคุณพี่เจี๊ยบมากๆนะครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะพี่เจี๊ยบ
สวัสดีครับ
แล้วก็ขอให้
โอ้โหวันนี้มาให้ได้เราดูรถ
ถ้ามีกิจกรรมดีๆกับยามาฮ่าเราหวังว่าจะเจอพี่อีก
ครับ ยินดีครับผม
คราวต่อไปเอาให้ได้ที่หนึ่งเลยนะพี่นะเดี๋ยวก่อนที่สามได้รางวัลอะไรรางวัลเป็น
ยินดีครับรับพรครับ เป็นเงินรางวัลกับนาฬิกาครับผมของ TW
เงินรางวัลกับนาฬิกา
อ๋อนาฬิกา
Stream
อ๋อ
CW ที่เป็น
ครับผม
นาฬิกาที่เมย์อยากได้ใช่
Limited Edition
ครับผม
<laughs> นั่นเองนะคะวันนี้
เงินรางวัลก็มาทำทุนแต่งรถต่อไปนะพี่นะ
ครับ ครับ
นี่แหละนะคะ
โอเค
เอาละค่ะแต่ว่านี้หมดเวลาแล้วนะคะยังไงฝากกันไว้ด้วยแล้วกันนะคะถ้าเผื่อว่าใครอยากจะเข้ามาพูดคุยนะคะหรือว่าเข้ามาติชมรายการของเราก็ไปได้เลยที่แฟนเพจของเรานะคะโดยพิมพ์
วันนี้หมดเวลาแล้ว
Speed Revs Your Heart by YAMAHA นั่นเองค่ะเข้าไปกดไลค์กันเยอะๆนะคะ
ใช่ นะครับสุดท้ายเรา3คนต้องลาไปก่อนครับพบกับพวกเราได้ใหม่ครับกับรายการ Speed Revs Your Heart by YAMAHA นะครับทาง Speed Channel True Visions 691 นะครับทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เร่งชีวิตให้เร้าใจไปกับ Speed Revs Your Heart by YAMAHA.